สวัสดีค่ะ สวัสดีชาว YouTube Channel ทุกคนนะคะ พบกับน้องน้อย Channel อีกแล้ว นี่ข้าวโพดนี่ข้าวโพด เราขังไว้ในคอกนะคะเพราะออกไปข้างนอกไม่ได้ นู่นข้าวเจ้า อันนู้นที่คลอดเมื่อตอนเดือนกุมภานะคะ คือแถวนี้เขาเป็นไอ้ lumpy skin อะไรสัก โรคที่เป็นตุ่มๆเนาะอันนั้นน้องอ้วนนะคะผอมแล้ว อันนู้นน้องสวยของเราเนาะใกล้คลอด ตัวดื้อ โตข้าวนะดื้อมาก อันนี้อะไร ชื่ออะไรดี ตัวผู้นะคะ ตัวใหญ่เท่าตอข้าวแล้ว นี่เราจะมาเกี่ยวหญ้านี่ เกี่ยวหญ้าหน้าคอกนะคะ นี่น้องชายทำคอกแต่ดื้อมากเลยเนี่ย มันเข้าไปกินจน เนี่ยตัวเล็กนี่แหละ กับตอข้าวเข้าไปกินจนมุนอุ่ยปุ๋ยหมดเลยเนี่ย ดูสภาพนะคะ เราเลยก็จะตัดแล้วก็ใส่ปุ๋ยให้เข้าใหม่นะ มันเป็นพันธุ์อะไรนะ จำชื่อพันธุ์ไม่ได้ซื้อมาท่อนละ3 บาทนะคะ นี่นะคะ คือหญ้าที่เราจะตัดให้ประมาณ หญ้าประมาณ กี่เดือนก็ไม่รู้เนาะ แต่มันก็ขึ้นลำใหญ่เนาะ อันนี้เขาหญ้าอะไร เหมือน หญ้าเนเปียนะคะ แต่ใบมันจะไม่ค่อยบาน เขาเรียกอะไรเขื่อนในเขื่อนในอะไรสักอย่างนี้แหละ ลืมชื่อ อันนี้ เนเปียแคระ นู่นหญ้าหวานหญ้าหวาน อันนู้น นรกจักรพรรดินะคะ ต้นเหมือน ลำอ้อยเลย เราจะเอาลำต้นมาปลูกนะคะ แล้วเอายอดให้เด็กๆกิน แต่เราจะตัดก่อนเนาะ ตัดให้เด็กๆกินก่อนเนาะ มันร้อนมาก ลาเพื่อนๆไปแล้วค่ะ คลิปมันจะยาวเกินไป ดู สงเสพ อันนี้3 เดือนกับขวบกว่า ขวบกว่าตัวเล็กกว่า3 เดือน 3 เดือน 4 เดือนเนาะ โอเคค่ะ ฝากไว้แค่นี้ละค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย